สำหรับคนที่เกิดในวันที่4นะครับเป็นดาวแห่งนักปราชญ์หรือดาวพุธนะฮะคนที่เกิดวันที่4นั้นจึงมีมุมมองของคนที่ เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีพูดจาดีทำการสิ่งใดก็ตามนะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาต่อรองประนีประนอมยอมความนะฮะเป็นเรื่องของการใช้วาจาที่ค่อนข้างมีเสน่ห์คนที่เกิดในวันพุธนั้นก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างทำธุรกิจการงานการค้าการขายได้ดีนะฮะเลข4เป็นเลขของความมงคลนะฮะเป็นเลขของการเริ่มต้นอย่างสบายๆอย่างมีความสุขนะฮะใครที่เกิดวันที่4นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่า จะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในการใช้วาจาและสมอง และความคิดที่เฉลียวฉลาดทำมาหากินได้ราบรื่นหาเงินง่ายใช้เงินคล่อง หาเงินได้จากปากนะฮะหรือวาทศิลป์ที่ดี แต่คนเลข4นั้นจะมีความโลเลความกังวลความ ไม่กล้าตัดสินใจมีความอ่อนไหวในเรื่องของการตัดสินใจค่อนข้างมากฉะนั้นก็ต้องปรับจูนในเรื่องของความคิดเรื่องพวกนี้ เลข4นั้นในความหมายของคนนะฮะอาจจะมองว่าเป็นเลขของความไม่ดีนะฮะหลายคนบอกว่าไปพ้องกับคำว่าซีนะฮะซึ่งเป็นอันตรายหรือเสียชีวิตอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะผมมองว่าเลข4เป็นเลขมงคลถือว่าเป็นเลขที่ดีการใช้ชีวิตที่ดีนะครับ